ครับ วันนี้ก็เอาเจ้าสัวหลวงปู่บุญมานะครับ นี่ครับ พระบ้านเหมามานะครับ นี่ครับรอยประกบครับ เจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ นี่รอยประกบครับ มีรอยตะไบครับนี่ครับ องค์นี้เปิดอยู่ที่900 บาทนะครับนี่ครับ900 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ เนื้อทองเหลืองครับ900 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับใครสนใจก็โทร 0817816577 นะครับ 0817816577 นะครับสนใจก็โทรได้เลยครับ โทรได้ตลอดนะครับ เก็บเงินปลายทางครับส่งถึงหน้าบ้านทันเลยครับ ครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับจะขอบคุณอย่างมากเลยครับ กดติดตามให้หน่อยนะครับเพื่อนๆครับ โทรได้ตลอดนะครับ 0817816577 นะครับ สนใจใครชอบก็โทรเลยครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ